มาค่ะ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ โต้ลมหนาวอีกตามเคยค่ะ กินเส้น อู้ น้ำลายสอ อู้ พี่น้อง ใส่ปูดองนำเด้อค่ะเนี่ย อู้ น้ำลายสอเลยค่ะ ชิมก่อน แซ่บๆ นำกันพี่น้อง ผัก มาเป็นสวนคือเก่าค่ะมื้อนี้ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เผ็ดพี่น้อง ส่วงเลย แซ่บๆ นำกันค่ะ ปู ยายดองเองค่ะ ปู ผักสลัด กรอบค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง โอเค พี่น้อง แซ่บนำกันเด้อค่ะ ซดน้ำ แซ่บแซ่บพี่น้อง เพิ่นดองไว้คืนหนึ่งค่ะ ต้นหอม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย